เรื่องนี้ต้องรู้กับ Vichaivej อ้อมน้อย สวัสดีค่ะ ฉันทัศมนถิ่นรัตน์ นักโภชนาการ โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อย วันนี้เราจะมาแนะนำข้าว 3 ชนิดที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ เป็นที่น่าสนใจทีเดียวเลยค่ะ โรคเบาหวานเกิดจากที่ร่างกายเราผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยลง หรือว่าร่างกายของเรามีภาวะดื้ออินซูลิน ปัจจัยที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ส่วนใหญ่ที่เกิดจากการบริโภคอาหารที่ไม่ควบคุมและไม่ถูกต้องนะคะ ซึ่งข้าวเป็นอาหารหลักสำหรับคนไทยก็ว่าได้ โดยข้าวจะจัดอยู่ในอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ เวลาทานเข้าไปแล้ว ข้าวก็จะถูกย่อยไปเป็นน้ำตาล และดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง วันนี้เราจึงอยากแนะนำว่ามีข้าว 3 ชนิดทานไปแล้วน้ำตาลเลือดจะไม่สูงมาก ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ข้าวชนิดที่ 1 ข้าวกล้อง เป็นข้าวที่สีเอาเปลือกนอกออกเท่านั้น ยังคงเหลือจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าว จึงทำให้ข้าวกล้องมีแร่ธาตุและมีวิตามินต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ที่สำคัญข้าวกล้องมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ จึงทำให้คนที่เป็นโรคเบาหวานสามารถทานได้ แต่หลายคนยังไม่รู้ว่าดัชนีน้ำตาลคืออะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่า Glycemic Index หรือค่า GI เป็นค่าดัชนีน้ำตาลในอาหารชนิดนั้นๆ ที่หากเราทานไปแล้ว ร่างกายจะย่อยและดูดซึมน้ำตาลของอาหารชนิดนั้นๆได้อย่างรวดเร็วแค่ไหน ง่ายๆคือ ถ้าอาหารชนิดไหนมีค่าดัชนีน้ำตาลสูง แปลว่าร่างกายเราสามารถดูดซึมน้ำตาลจากอาหารชนิดนั้นได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเช่นกันค่ะซึ่งจากงานวิจัย คนที่ทานข้าวกล้องแทนข้าวขาว มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลง ทั้งคนที่เป็นเบาหวานและไม่เป็นเบาหวานค่ะ ดังนั้นใครที่ไม่เป็นเบาหวานก็สามารถทานข้าวกล้องได้นะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้เป็นโรคเบาหวานด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาข้าวชนิดที่ 2 ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุต่างๆมากมาย และใยอาหารที่สูง คนที่ท้องผูกก็เหมาะเลยค่ะ ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ถ้าเทียบระหว่างข้าวขาวและข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้ว สามารถบอกได้ว่ามีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำกว่าข้าวขาว 2 เท่าเลยค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน สามารถทานได้น้ำตาลไม่สูงนะคะ ต่อมาข้าวชนิดที่ 3 ข้าวหอมมะลิผสมธัญพืช อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่ชอบทานทั้งข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิผสมธัญพืช สามารถทดแทนกันได้ แล้วยังมีประโยชน์ด้วย มีงานวิจัยที่บอกว่าคนที่เป็นโรคเบาหวาน ทานข้าวหอมมะลิผสมธัญพืชแล้ว ในปริมาณที่เท่ากัน 1 ต่อ 1 สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ แม้ว่าดัชนีน้ำตาลจะไม่ได้ต่ำกว่าข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ก็ยังสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดลงมาได้ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ เราขอสรุปดังนี้เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้าว 3 ชนิดสำหรับลดระดับน้ำตาลในเลือดมีอะไรบ้าง ข้าวชนิดที่ 1 ข้าวกล้อง ข้าวชนิดที่ 2 ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวชนิดที่ 3 ข้าวหอมมะลิผสมธัญพืช ดูแลชีวิตด้วยจิตใจ โรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อย สายด่วน 1792